เทศน์อบรมในคืนวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2510 ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี โดยพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน
วันนี้จะเริ่มแสดงธรรม โปรดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้ระมัดระวัง เสียงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นค่าศึกแก่การแสดงธรรมและเป็นค่าศึกแก่ ผู้ตั้งใจฟังด้วยดี ต่างท่านต่างมุ่งมา เพื่อหวังประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นผู้สงเคราะห์ ในฐานะ ที่ว่าเป็นอาจารย์ก็ตั้งใจสงเคราะห์ เต็มกำลังความสามารถ ทั้งไม่ได้ปิดบังลี้ลับ ในสิ่งที่จะสามารถแสดงให้ฟังได้ เพื่อให้สมกับเจตนาของ ท่านที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้า สละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ชีวิตจิตใจ ซึ่งเป็นของที่มีคุณค่า ในตัวของเราแต่ละท่านละท่าน ก็ยอมเสียสละ ไม่เช่นนั้นจะมา สู่สถานที่นี้ไม่ได้ เพราะ ทางของไกลแสนไกล 500 กว่ากิโล หน้าที่การงานที่จะต้องจัดต้องทำในวันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งได้ ปล่อยวางมานี้ มีจำนวนเท่าไหร่และกี่วัน ก็สละมาเสียสิ้น ชีวิตจิตใจจะเป็นจะตาย ก็มอบถวายบูชา แก่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเชื่อความเลื่อมใสและมั่นใจอย่างยิ่ง ต่อคุณงามความดี จึงเห็นใจและขอขอบคุณ บรรดา ทุกท่าน ที่มีวิสารทศรัทธาคือเป็นผู้มีศรัทธาแกล้วกล้าในพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้แสดงก็ แสดงด้วยความเห็นอกเห็นใจ ในเจตนาที่มุ่งหวังอย่างแรงกล้าของท่านที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างมา แต่การแสดงธรรมะป่านี้ ไม่เหมือนกับ ธรรมะที่ท่านศึกษาเรียนมาอย่างช่ำชอง ฟังแต่ว่าธรรมะป่า เต็มไปด้วยขวากด้วยหนามเต็มไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวไปก้าวมาก็ลำบาก การแสดงธรรมใน ลักษณะแห่งธรรมะป่าก็ย่อมขรุขระเช่นนั้นเหมือนกัน ยิ่งมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็คอยแต่จะล้มละลายลงได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับบุคคลที่เข้าป่ารกชัฏ มีอะไรมาเกาะนิ้วเท้านิดหนึ่งก็ต้องล้ม เพราะสถานที่ไม่ราบรื่น มีการแสดงธรรมะป่า ก็แสดงด้วยความตะเกียกตะกายเช่นนั้นไม่ได้แสดงด้วยความราบรื่นและเรียบร้อย ทั้งความช่ำชอง ใดเลย ฉะนั้นจึงได้ระมัดระวังในการแสดง คำว่า ของดี ไม่ว่าด้านวัตถุ ไม่ว่าด้านนามธรรม คำว่าของดีไม่ว่าด้านวัตถุ หรือด้านนามธรรม คือสิ่งที่รู้สึกอยู่ภายในใจ เป็นสิ่งที่ทั่วโลกปรารถนาอย่างยิ่ง นั้นท่านผู้มุ่งต่อของดี ทั้งสองประเภทนี้ โปรดอย่าได้ลืม สาเหตุที่จะให้ของดีเกิดขึ้น ที่นั่ง ที่นอน ที่อยู่อาศัยดี เราก็รู้สึกสบายใจ เครื่องนุ่งห่ม อาหารการรับทาน หากเป็นของดี ถูกกับธาตุขันธ์และชิวหาประสาทมีรสมีชาติ การรับทานก็ชวนให้ดื่ม ให้พอใจที่จะรับทาน และก็รับทานได้มากตามกำลังของธาตุขันธ์ที่จะรับได้ ถ้าหากเป็นของไม่ดี ก็ย่อมอึดอัด เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสกปรก นอกจากเราเห็นว่าไม่ดีแล้วคนอื่นก็มีความเห็นเช่นเดียวกัน สถานที่อยู่ อันรกรุงรัง แปดเปื้อนด้วยความสกปรก ส่งกลิ่นฟุ้งอยู่ทุกแห่งไปทุกแห่งทุกหน การอยู่หลับนอนก็ไม่สนิทใจถึงจะฝืนอยู่ก็ขวางจิตขวางใจอยู่นั่นเองอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นที่สะดวกทั้งกายไม่เป็นที่สบายทั้งใจ นี่ เราเรียกว่าสถานที่นี้ไม่ดี อาหารไม่ดีก็เหมือนกัน ไม่ว่าประเภทหวานประเภทคาว เป็นเหตุให้ขวางธาตุขันธ์ของเรา กลืนก็ยาก แม้จะ จำใจกลืนลงไปเคี้ยวลงไป แต่ใจก็ต้องฝืนอยู่นั่นแหละ เพียงสิ่งที่กล่าวมานี้ไม่ได้หมายถึงความเป็นโทษเป็นภัยอะไรแต่ถือกันว่าเป็นของไม่ดี เราก็ทราบว่าเป็นของไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีเพียงเท่านี้ยังต้องฝืนจิตใจของเราให้เป็นไปไม่สะดวก ไปโดนหมู่เพื่อนไม่ดีอีก คอยแต่จะ หลอกลวงต้มตุ๋นไปอีก อันนี้ก็แย่ไปอีก ได้ลูกก็ได้ลูกไม่ดี บอกไม่เชื่อถือไม่เชื่อฟัง ประพฤติเอาตามอำเภอใจ ไม่สนใจกับกิจบ้านการเรือนไม่สนใจกับ คำสั่งสอนที่ดีงามของผู้ปกครอง นี่ก็เป็น กรรมเป็นเวรอันหนึ่งแก่ผู้ปกครองไม่น้อย นี่คือของไม่ดี ได้ภรรยาไม่ดีอีก หรือได้สามีไม่ดีอีก ทั้งคู่ก็เลยกลายเป็นคู่กรรมคู่เวรกันไป วันหนึ่งวันหนึ่ง คิดแต่เรื่องที่จะทำความแตกร้าวให้แก่กันไม่เคยคิดจะมีความสมัครสมานหรือ รักใคร่ ฝากเป็นฝากตายซึ่งกันและกัน จะอยู่ก็ลำบากนั่งก็ลำบากนอนก็ลำบาก ไปทำกิจการงานในบ้านนอกบ้านไปที่ไหนมีความลำบาก เพราะมีแต่ของไม่ดี เต็มไปหมด สิ่งที่ไม่ดี ซึ่งกล่าวมาเหล่านี้ เป็นสิ่งที่แสลงใจและเป็นพิษเป็นภัยแก่ใจของเราไม่น้อย ไม่มีท่านผู้หนึ่งผู้ใดจะปรารถนาในสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ แต่ก็ไม่สามารถจะผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ ไม่มากก็ต้องน้อย ฉะนั้นเมื่อเราทราบ ในสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้ว เคยรู้เคยเห็นเคยเป็นมาแล้ว เราก็พยายามปรับปรุง แก้ไข เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเราให้ดี หากว่าจะประสบเข้าบ้างก็อย่าให้รุนแรง การที่จะประสบเข้าบ้างก็เนื่องจากว่าความผิดพลาดของเราย่อมมีด้วยกันทุกคนเพราะเป็นผู้มีกิเลส อาจจะมีเวลา มืดเวลาแจ้งอยู่ภายในใจทั้งๆที่เป็นกลางวันก็ตาม แต่ภายในจิตใจนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งจากกลางคืนและกลางวัน มีการ มืดได้แจ้งได้ด้วยความคิดผิดคิดถูก ของ สามัญชนที่มีกิเลส หลักการปฏิบัติเพื่อการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ นอกจากจะดำเนินตาม หลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้สึก จะ ดำเนินให้เป็นไปเพื่อความสมหวังได้ยาก ไม่ว่าการหรือสมัยตลอดสถานที่หรือภพชาติใดๆ ต้องอาศัยหลักธรรมะนี้เป็นเครื่องดำเนิน คือเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ คำว่าธรรมะเคยได้แสดงให้ท่านผู้ฟังทราบแล้ว มี ทั้งเหตุมีทั้งผล เหตุคือแนวทางดำเนิน ท่านชี้บอกว่าให้ประพฤติตัวอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นการถูกต้อง อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่า เป็นทางเดินแห่งความประพฤติของเรา เช่นเขา เลื่อยไม้เขาต้องมีเส้นบรรทัดดีดไว้ แล้วเลื่อยไปตามเส้นบรรทัดที่ดีดไว้นั้น ก็กรงแนวและสำเร็จเป็นแผ่นกระดานออกมาเป็นแผ่นๆเป็นชิ้นๆ เราจะทำหน้าที่การงานอันใด โปรดได้เล็งถึงความถูกต้อง ที่จะให้ผลอย่างไรบ้าง และโปรดได้เล็งถึงความผิด จะให้โทษแก่เราอย่างไรบ้าง เมื่อได้เอามาทบทวนหรือบวกลบกันโดยเรียบร้อยแล้ว สิ่งใดที่จะควรแก้ไข ก็ให้แก้ไข แม้จะเป็นความลำบากในการแก้ไขฝืดเคืองก็ตาม จำเป็นก็ต้องฝืนแก้ไขทั้งที่ มีความฝืดเคืองอยู่ภายในใจ เช่นเดียวกับ บุคคลที่เป็นโรค ยาประเภทต่างๆ ที่จะควรรับเพื่อแก้โรคประเภทนั้นๆจะมีรสชาติไม่พึงปรารถนาจำต้องก็รับ ไม่รับไม่ได้ โรคที่ควรจะฉีดก็ต้องฉีด ถึงจะเจ็บบ้างก็ทน เพราะมองเห็นผลข้างหน้า ซึ่งควรจะผ่าตัดก็จำต้องผ่าตัด จะฝืนใจอยู่เฉยๆเพราะกลัวความเจ็บปวดในการผ่าตัดโดยไม่คำนึงถึงโรคภายในนั้น จะมีโทษร้ายแรงแก่ตนอย่างไรบ้าง หาก ไม่ผ่าตัด เหล่านี้ต้องเป็นเรื่อง คำนึง เรื่องความอยากของคนเราไม่มีสิ้นสุด ท่านเทียบไว้ว่า แม่น้ำในมหาสมุทรทะเลจะ แม้จะกว้างแสนกว้างจนมองไม่เห็นฝั่งทางโน้น เห็นแต่ฝั่งที่เราเหยียบอยู่นี้เท่านั้น ก็ตาม ท่านก็ยังว่าไม่ได้กว้าง ไม่ได้ลึกเหมือนความอยาก ของใจ เรารับทานอาหารเพราะความหิวของธาตุขันธ์ยังมีเวลา พอ ไม่ได้รับทานไปมากมายอะไรนะ ก็เพียงพอกับธาตุที่ต้องการ แต่เรื่องความอยากที่ฝังอยู่ภายในใจโดยไม่คำนึงถึงความพอดี และมีรั้วกั้นบ้างแล้ว ความอยากนี้จะต้อง แสดงฤทธิ์แสดงเดชออกไปทุกวันทุกวัน ยิ่งให้ปล่อยให้เป็นไปในทางต่ำ โดยไม่มีการ ยับยั้งด้วยแล้ว ก็นับวันที่จะไหลลงไปทุกทีทุกที โลกของเราไม่เป็นของไม่เที่ยงแต่ไหนแต่ไรมา ข้อนี้ควรคำนึง อย่างสมัยก่อนๆกับสมัยนี้ผิดกันมาก ความประพฤติของคนอัธยาศัยใจคอ หน้าที่การงานการไปการมาไม่เหมือนอย่างสมัยทุกวันนี้ ทุกวันนี้รู้สึกว่า สังคมก็มาก หมู่เพื่อนก็มากผู้คนก็มาก การคบค้าสมาคมกันก็รู้สึกว่ามากขึ้นทุกที นอกจากนั้นยังมีต่าง ชาติต่างภาษาเข้ามาค้าเข้าสับปนกันไป ขนบธรรมเนียมประเพณี ของแต่ละ ประเทศ ของแต่ละคน ผู้ใดมาจากที่ไหนก็ต้องนำมา เมื่อเข้ามาคละเคล้ากันแล้ว โดยมาก ก็ จะทำเสีย ถ้าผู้ไม่ได้ใช้ความพิจารณาอยู่บ้าง สิ่งใดที่เราเห็นว่าดีจะมาจากแดนใดก็ตาม เราถือมาเป็นคติตัวอย่าง นำมา ให้เป็นประโยชน์สำหรับเราและประเทศชาติบ้านเมืองของเรา สิ่งใดที่เห็นว่าจะเป็นภัยแก่ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดถึงนิสัยใจคอของประเทศชาติบ้านเมืองและตัวของเราแล้ว สิ่งนั้นควรจะระมัดระวัง ถ้าจะปล่อยให้เป็นไปตามการตามสมัยนั้น หรือตามความสังคมตามความนิยมของสังคมนั้น เราควรจะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า สังคมนี้เป็นสังคมอย่างไรบ้าง หากไม่พิจารณาอย่างนั้นก่อนแล้วจะเผลอตัว แล้วเสียไป คนทั้งคนซึ่งเป็นของมีคุณค่าจะกลายเป็นของหาราคาไม่ได้ คือเฟ้อไปหมด เฟ้อไปทั้งหญิงทั้งชาย ใครมีลูกมีหลานมากเท่าไร ยิ่งตกอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวก็ยิ่งเป็นภัยมาก เดือดร้อนทั้งกลางวันกลางคืน แม้เช่นนั้นมันก็ยังผ่านไปต่อหน้าต่อตาของเรา เรื่องความเสียหายดังที่กล่าวนี้ นี่เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายซึ่งอยู่ในวัยหนุ่มจะต้องพิจารณากันอย่างมาก หากไม่มีหลักธรรมะ เข้าเป็นรั้วกั้นแล้วจะไหลเตลิดเปิดเปิงจนไม่มีขอบเขต วิชาของมนุษย์กับวิชาของสัตว์ ขนบธรรมเนียมของมนุษย์กับของสัตว์นั้นจะคละเคล้ากัน จะไม่มีอะไรเป็นของมีคุณค่าในระหว่างแห่งมนุษย์กับสัตว์คือไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่แหละถ้าหากว่าเรามีหลักธรรมะเข้ายับยั้งแล้วจะเสียไปเลย ไม่มีความละอาย ไม่มีคุณค่าทั้งผู้หญิงผู้ชาย มองเห็นกันแล้วยิ้มไปเหมือนกับสุนัขกลางบ้านกลางตลาด ไม่ได้มองดูที่ลับที่แจ้งไม่ได้มองดูสถานที่สมควรหรือไม่สมควร เพราะเรื่อง ความทะเยอทะยานความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ความตื่นเต้นตามกาลตามสมัยตามหมู่ตามเพื่อน ตามรสนิยม พาฉุดลากให้เป็นไปจนลืมเนื้อลืมตัว ลืมพ่อลืมแม่ลืมผู้ปกครองลืมครูลืมอาจารย์ลืมหลักธรรมหลักวินัยลืมขนบธรรมเนียมของ ธรรมเนียมประเพณีบ้านเมืองซึ่งเป็นของดีงาม ที่บรรพบุรุษได้เคยพาดำเนินมา กลายเป็นคนสมัยใหม่เด็กสมัยใหม่ไปหมด และหาชิ้นดีจากความประพฤติใน สิ่งที่ตนเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทันสมัยนั้นไม่มี นอกจากเป็นเรื่องเหลวแหลกไปเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ เคยทรงหลักประเพณี อันมี ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แทรกอยู่ จะได้คำนึงและนำมาปฏิบัติหรือสงวนไว้ด้วยดี อย่าให้สิ่งจอมปลอมเข้ามาเหยียบย่ำจะแหลกเหลวไปหมด ส่วนที่เราได้จาก ผู้แฝงมาจากที่ต่างๆซึ่งเป็นแดนไกลๆนั้นก็คือเงิน การเงิน การงานรู้สึกว่าเจริญรุ่งเรือง ใครอยู่ที่ไหน คิดหาเงินหาทองรู้สึกว่าได้อย่างรวดเร็วทันใจไม่เหมือนแต่ก่อน จะคิดทางไหนเอาทางไหนก็ได้ หน้าที่การงานมีเยอะ แต่เรื่องของใจซึ่งเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าทรัพย์นี้นั้น ค่อยเสียไปทุกวันทุกวัน เราอยากจะทราบก็เดินไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นที่ชุมชน ของพวกที่จรเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเรานี้เราจะเห็นได้ชัด นี่แหละสิ่งที่เสียไปคือสิ่งที่มีคุณค่ามากได้แก่ใจ ทรัพย์สมบัติได้มาจริง แต่หลักขนบธรรมเนียมหรือหลักศีลธรรมที่มีอยู่ภายในใจซึ่งพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเคยรักษามา เราเอาไป ทำให้ชิบหายป่นปี้หมด นี่เป็นเรื่องที่ว่า ได้ปลามา แต่แหหายไป ปลาตัวหนึ่งมีราคาเท่าไหร่แห ผืนหนึ่งมีราคาเท่าไหร่ มีมาขาดทุนตรงนี้ ฉะนั้นผู้ที่อยู่ในวัย หัวเลี้ยวหัวต่อนี้จึง ควรจะพิจารณา อย่าให้โลดโผน มองข้างหลังบ้าง ข้างหลังคือพ่อคือแม่ของเรา ครูอาจารย์ของเรา มองข้างหน้าอีกก็คืออนาคตของเรา คนที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนั้นคือคนดีในปัจจุบันนี้ ถ้าพยายามฝึกหัดดัดแปลงตนให้ดีในปัจจุบันวันนี้ก็ดีวันพรุ่งนี้ก็ดี อนาคตที่ ยื่นออกไปงนไม่ต้องสงสัยว่าจะเป็นใคร ก็คือตัวของเราผู้ปรับปรุงตัวให้ดีอยู่เวลานี้ เรื่องความเสื่อมเสียหรือความเหลวแหลก ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน จะเริ่มเสื่อมเสียไปตั้งแต่ความประพฤติของเรา ไม่ดีไม่งามเสียไปวันเล็กวันน้อย เสียไปมากๆ ก็หมดที่จบ ที่แวะ ระเลิดเปิดเปิงไปหมดเลยนี่เสียมาก เสียคน ทั้งที่มีชีวิตลมหายใจปอดๆอยู่ก็เสียไปแล้วเป็นคนที่หมดคุณค่า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนไว้ทุกแง่ทุกมุม ทั้งผู้ที่อยู่ครองเรือน ทั้งผู้ที่เป็นนักบวชคือเป็นพระเป็นเณร พวกเรากับพระพุทธเจ้า ก็ มีร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกันเหตุใดท่านจึงต้องได้สอนพวกเรา มีควรคำนึง การทำมาหาเลี้ยงชีพพระพุทธเจ้าก็ต้องสอน หน้าที่การงานอันใดที่จะเป็นประโยชน์ไม่กระทบกระเทือนแก่ตนและบุคคลผู้อื่นพระพุทธเจ้าก็สอน สมบัติที่ได้มาจากหน้าที่การงาน พระพุทธเจ้าก็สอนต้องเก็บหอมรอมริบไม่เป็นคนสุรุ่ยสุร่าย เห็นแก่การจับจ่ายท่าเดียว สอนหมด การเลี้ยงชีพ ในวันหนึ่งวันหนึ่ง จ่ายไปมากไปน้อยพอดีกับ คนในครัวเรือนหรือพอดีกับตัวแค่ไหนมั่ง ท่านก็ให้มีความพอประมาณเอาไว้เป็น ตัวกัน ไม่ให้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายจนกลายเป็นนิสัยของคนนักจ่าย ถ้าลงเป็นนิสัยใจรั่วแล้วเก็บอะไรไม่อยู่ทั้งนั้น เหมือนกันกับหม้อที่รั่ว เอาน้ำเทลงไปเท่าไหร่ก็ไม่มีขัง เทไปมากเท่าไหร่ก็ไหลออกหมด น้ำในบึงในบ่อในมหาสมุทรทะเลมาเทลงไปก็ไหลออกหมด ใจที่รั่วแล้วก็ย่อมเป็นเช่นนั้น หลักใจคือหลักทรัพย์ หาทรัพย์จะหามามากเท่าไรก็ตามถ้ามันมีหลักใจไม่อยู่ ไหลไปหมด เกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือ พระพุทธเจ้าก็สอนให้มีหลักทรัพย์คือหลักใจ เราจะจ่ายไปสักกี่สตางค์กี่บาทให้มีเหตุมีผลว่าควรจ่ายไปจริงหรือไม่ การเก็บไว้ก็มีเหตุมีผลการจ่ายไปมากน้อยก็มีเหตุมีผล ไม่ใช่จ่ายไปด้วยความเคยชิน ไม่ได้จ่ายไปด้วยความสุรุ่ยสุร่าย โดยหาประโยชน์ไม่ได้ นี่เรียกว่า คนมีหลักใจ คนมีหลักใจก็มีหลักทรัพย์ ได้มามากน้อยก็เก็บไว้ได้แม้จะเก็บไป